โน่นฮะกระเพาะปลา
ใช่ครับ
กระเพาะปลาทำไมมันถึงแพงขนาดนี้20 ล้านบาทเลยฮะอันนี้
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าตอนที่ผมซื้อมานะครับ
ฮะ
ตัวนี้ก็อยู่มาสักเกือบ20 ล้านเกือบ20 ล้านณตอนที่ผมสักปีที่แล้ว ตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่มีขนาดใหญ่ กระเพาะปลาเนี่ยจะหาตัวใหญ่แบบนี้ยาก
ใหญ่มาก
ขนาดใหญ่ ใช่ครับ
อันนี้สูงประมาณเท่าไหร่ฮะ
น่าจะประมาณ 40 เซนฮะ45 เซนโดยประมาณ
40 เซนฟุตกว่านะฮะฟุตหนึ่งมี 30 เซน40
ใช่ครับ
เซนฟุตกว่าใหญ่มากน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
กิโลกว่าฮะ
กิโลกว่า
น้ำหนักกิโลกว่า
โอ้โห อ่ะทำไมถึงมีความแพง ปลาอะไรทำไมเพราะอะไรถึงแพง
คืออย่างนี้ฮะต้องบอกก่อนว่าในอดีตเนี่ยปลาพวกนี้มันเป็นปลาที่เป็นปลาน้ำลึก แล้วปัจจุบันสูญพันธุ์ไปแล้ว
คือปลาอะไรครับ
เขาเรียกปลาเมี้ยนเมี้ยนทอง
ปลาเมี้ยนทองนะฮะ
พระ ใช่ครับ
ปลาเมี้ยนทองซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้วเป็นปลาน้ำลึก
สูญพันธุ์ไปแล้ว เป็นปลาน้ำลึกใช่ครับ
ปลาน้ำลึกก็คือปลาในมหาสมุทรนะฮะ
ใช่ครับผม
เป็นปลาที่อยู่ในน่านน้ำอะไรโดยเฉพาะไหมฮะ
อยู่ฝั่งจีนฮะประเทศจีนส่วนใหญ่
อ๋อโอเค
ใช่ครับก็คือพอปลาพวกนี้เขามีการล่าในสมัยก่อน วิวัฒนาการของเครื่องล่ายังไม่ได้ทันสมัยเวลาเจอแต่ละตัวมันจะตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่มันจะมีขนาดใหญ่เพราะว่าวิธีการล่าเรือยังไม่ดี วิธีการหาปลายังไม่ดีแต่ปัจจุบันเนี่ยมันสูญพันธุ์ไปแล้วเพราะมันโดนล่ามาโดยตลอดเพราะปลาตัวนี้มันมีราคาแพงมาตั้งแต่5 6 70 ปีก่อนคือต้องบอกว่ากระเพาะปลาพวกนี้นำเข้ามาจากเมืองจีนเมืองจีนเป็นคนขายให้คนไทยบางคนจะสงสัยว่าทำไมกระเพาะปลาบ้านเราจึงมีเยอะกระเพาะปลาเนี่ยบ้านเรามีเยอะเพราะว่าคนไทยเชื้อสายจีนที่มาจากเมืองจีนในอดีตมาทำการค้าบ้านเราจนร่ำรวย
เออ เออ
แต่ในขณะเดียวกันคนจีนที่อยู่ในบ้านเขาเนี่ยเขาลำบาก เขาเพิ่งมารวยไม่กี่ปีนี้แต่ในอดีตเขาลำบากเขาจะขนของที่มีค่ามาขายให้เมืองไทย
มาขาย
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะฮะให้ท่านได้เห็นนะครับว่าเนี่ยฮะที่อยู่บนจอในขณะนี้นี่คือหน้าตาของปลาเมี้ยนทอง ตัวนี้น่าที่จะยาวประมาณสักโอ้โห2 เมตรได้ไหมฮะ
น่าจะประมาณอย่างนั้นนะ
ภาพนี้นะฮะปลาเมี้ยนทองซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้วเป็นปลาน้ำลึกนะครับ
ครับผม
อยู่ในน่านน้ำของมหาสมุทรใกล้กับรอบๆประเทศจีนว่างั้นนะฮะ
จีนฮะใช่ครับ
ชาวจีนก็เลยล่ามาแล้วก็เอากระเพาะปลามานะฮะโอเคคุณประโยชน์ของกระเพาะปลาเอาละมันมาจากปลาที่หายาก
ครับ
มันตัวใหญ่
ครับ
น้ำหนักเยอะแล้วเอาไปทำไม
คือคนจีน
ก็เอาไปกินแหละฮะพวกเรากินนะแล้วกระเพาะปลาปากซอยผม40
ใช่ครับ
บาทอะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่เนี่ยฮะ
คืออย่างนี้ฮะคนจีนเขาจะมีความเชื่อว่ากระเพาะปลาเป็นของวิเศษเป็นของวิเศษเฉพาะถ้าสมมุติว่าเป็นสายพันธุ์กิมจิก็คือแบบในรูปแบบในตัวนี้ มันจะเป็นเฉพาะจริงๆคือเชื่อว่ามันเป็นของวิเศษที่กินแล้วบำรุงเลือดบำรุงปอด สำหรับคนที่มีเงิน เขาก็เลยเชื่อว่าแบบนี้มันเป็นของที่มีค่าและมีราคามากๆเฉพาะสายพันธุ์นี้แต่มันมีหลากหลายสายพันธุ์กระเพาะปลามันมีเป็นร้อยสายพันธุ์
อ่า
แต่ที่แพงสุดคือแบบนี้แล้ววันนี้มันสูญพันธุ์ไปแล้ว
อ่า เขาต้องเก็บนานๆด้วยใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะกระเพาะปลาเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่เขาผ่ามาใหม่ๆน้ำหนักสมมุติว่าตอนนี้หนัก1 กิโลในอดีตมันคือ3 กิโลกว่า
เพราะมันมีน้ำ
มัน มีน้ำเพราะมันค่อยๆหดค่อยๆแห้งไปแล้ววิธีการในสมัยก่อนเราจะเชื่อว่ากระเพาะปลาต้องแขวนบนขื่อ
ถูก
บนหลังคาใต้หลังคาบ้างอยู่ในห้องครัวบ้างบางตัวเราจะเห็นมันดำปีเลย
ครับ
เพราะมันโดนเขม่าวควันของอาหารมันจะทำให้ดำปี คือพวกนี้จะมีความเชื่อว่ามันดับกลิ่นคาวคือมันจะมีคาวปลามันจะทำให้โดนพอมันโดนอากาศ
อ๋อ
มันโดนควัน มันจะทำให้กลิ่นคาวมันหายไป เขาถึง
บ้านผมมีตอนเด็กๆมีครับ
อ๋อเหรอ
จำได้เลยตอนเด็กมองขึ้นไปบนคือพ่อแขวนเอาไว้ ฝุ่นจับหยักไย่จับตัวมันก็ไม่เยอะไม่ใหญ่แล้วฮะก็เล็กๆแต่ว่ามีหลายอัน
ใช่ครับ
มี3-4อันอยู่ตอนเด็กๆเห็นนะฮะ โอเค ก็กินบำรุงเลือด
ใช่ครับ
เขาเชื่อว่าเป็นของวิเศษขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ เป็นของวิเศษใช่ครับแล้วก็พอมาในวันนี้ คนจีนจะสะสมแล้ว ในเหมือนกับพระเครื่องเราจะเชื่อว่ามีพุทธคุณใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วก็พอมาวันถึงจุดเนี้ยจะเริ่มสะสมแล้วพอองค์ละ20 ล้านก็คงไม่มีใครกล้าที่จะใส่ไปไหนมาไหน ก็กลายเป็นของสะสม กระเพาะปลาคนจีนก็จะกลายเป็นของสะสมเดิมที ซื้อไว้กินแต่ปัจจุบันเนี่ยซื้อไว้อวดรวยกัน
อ่าฮะ อ๋อเหรอครับ
ซื้อไว้อวดรวยกันเช่นคนจีนมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ใหญ่นะ
ฮะ
หายากนะมีกิมจี้มีตัวผู้ตัวเมียด้วยนะครับ
เอ้า
กระเพาะปลามีตัวผู้ตัวเมีย
แล้วอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้แพงกว่าหรือว่าตัวเมียแพงกว่า
ตัวผู้จะแพงกว่าตัวเมีย1 เท่า
ไอ้ยา
เช่นตัวผู้เนี่ยกิโลละผมรับซื้อนะกิโลละ20
ฮะ
ล้านถึง25 ล้านถ้าเป็นตัวผู้
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นตัวเมียกิโลละ10 ล้านถึง15 ล้าน